พ่อเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดเดินทางให้กำลังใจพร้อมมอบถุงยังชีพแก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยอำเภอธวัชบุรีเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยทันตแพทย์หญิงสิริรัตน์สิริมาศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดคณะกรรมการเหล่ากาชาดนายเอกภาพพลซื่อนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนายเกรงไกรจิตธรรมหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดและนายอำเภอธวัชบุรีได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจพร้อมมอบถุงยังชีพแก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีได้เกิดเหตุวาตภัยในพื้นที่อำเภอธวัชบุรีจำนวน แปด ตำบล ตำบลเมืองนคร ตำบลหนองไผ่ ตำบลนิเวศ ตำบลราชธานี ตำบลอุ้งเม่า ตำบลมะอึ ตำบลขวาวทุ่ง และตำบลธงธานี จำนวน สี่ร้อยยี่สิบห้า คน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครัวเรือน อาคารสิ่งก่อสร้างเสียหาย หนึ่งร้อยสาม หลัง โรงเลี้ยงสัตว์เสียหาย สี่ แห่ง และยุ้งข้าว สิบหก หลัง เบื้องต้นที่ทำการปกครองอำเภอธวัชบุรีได้ประสานกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ออกสำรวจความเสียหาย และให้การช่วยเหลือเบื้องต้น หากมีความเสียหายเพิ่มเติม อำเภอจะรายงานให้จังหวัดร้อยเอ็ดทราบ เพื่อให้การช่วยเหลือเพิ่มเติมต่อไป
นี้ ทางจังหวัดนะครับได้รับ รายงานจากทางท่านนายอำเภอแล้วก็ทาง สำนักงานปภจังหวัดนะครับว่า เมื่อวันสงกรานต์เมื่อวานนี้ช่วงบ่าย ก็เกิดพายุลมแรงนะครับฝนตกนะครับก็เราได้ร่วม ร่วมไม้ร่วมมือกันทั้งเหล่ากาชาดและก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดและหน่วยงานต่างๆ ได้มาเยี่ยมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ทราบว่าทางเทศบาลตำบลนิเวศก็ได้ เตรียมการซ่อมแซมบ้านเรือนราษฎรโดยเฉพาะบ้านเรือนที่ หลังคาหายไปทั้งหมดนะอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะ พักพักพิงได้นะครับอันนี้ก็จะมีการลงมาร่วมแรงร่วมใจ ก่อสร้างหลังคาให้ภายในวันนี้นะครับ สำหรับบ้านหลังอื่นนะครับก็ทราบว่าได้มีการสำรวจนะครับก็เดี๋ยวจะคงจะต้อง ใช้เวลาสักหน่อยนะครับแล้วก็มีการซ่อมแซมบ้านเรือนให้ตามระเบียบ ของทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็หาก เงินไม่เพียงพอนะครับทาง ทางรัฐบาลก็ได้มีงบเชิงป้องกันเอ้ก็เรียกว่าเชิงงบทดลองราชการนะครับ ก็จะมอบหมายให้ทางท่านนายอำเภอมาดูแลซ่อมแซมบ้านเรือนราษฎรให้กลับสู่สภาพเดิมต่อไปครับ
โดยครั้งนี้ได้มอบถุงยังชีพประกอบด้วยถุงยังชีพจากเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดและถุงยังชีพจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดมอบให้ราษฎรที่ประสบวาตภัยครบทุกครัวเรือนทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน